คันนี้มีความสวยงามที่สะดุดตาก็คือเขามีชุดแต่งมาแล้วรอบๆคัน
ที่สำคัญนะคันนี้นะครับจะมีซันรูฟด้วยเปิด ได้ด้วยซันรูฟคันนี้นะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็มี Promotion ดีๆต้อนรับเทศกาลนี้เลยนะคะเป็น Promotion ฟรีในส่วนของค่าธรรมเนียมค่าจัดโอนไปเลยค่ะลูกค้าไม่ต้องเสียแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆเพจเก่งพระราม 9 นะครับ วันนี้นะฮะปั๊บนะครับแล้ว
มาพบกับแนนค่ะ
วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับเจ้ารถ 2 คันนี้เป็นรถ Honda Accord นะครับพี่แนน
วันนี้นะคะก็เป็นคลิปพิเศษละกันนะคะเป็น EP พิเศษต้อนรับวันอะไรคะ
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์นะคะเราจัดมาเป็นคู่นะคะ
ถูกต้องฮะ
มาให้ชมกันเลยค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มี Promotion ดีๆต้อนรับเทศกาลนี้เลยนะคะเป็น Promotion ฟรีในส่วนของค่าธรรมเนียมค่าจัดโอนไปเลยค่ะลูกค้าไม่ต้องเสียแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมทีละคันกันเลยนะคะเดี๋ยวเริ่มจากคันของคุณปั๊บก่อนละกันนะคะสีดำคันนี้ค่ะ
โอเคครับนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับตามปั๊บมาดูเลยครับไปดูด้านหน้ากันเลยดีกว่าว่าคันนี้นะฮะสวยขนาดไหนนะครับไฟด้านหน้านะครับโปรเจคเตอร์นะครับโฉบเฉี่ยว Daytime Running เป็น LED นะครับกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะครับดูเด่นดูสง่าดูสปอร์ตมากขึ้นไฟตัดหมอกคู่หน้ากันชนด้านหน้านี่ครับโครเมียมนะครับล้อคันนี้นะครับมาด้วยขอบ 18 เลยนะครับยางนี่ครับเหลือๆเลยครับใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.4 เบนซินนะครับท็อปสุดของรุ่น Accord เลยนะครับไปดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าครับด้านท้ายคันนี้เป็นยังไงกันบ้างไปดูเลยครับนี่ฮะสำหรับด้านท้าย Accord คันนี้นะครับสวยงามนะครับโครเมียมนะครับตัด 2 ชิ้นนะครับชิ้นบนกับชิ้นล่างตรงกันชนนะครับแล้วก็ป้ายโครเมียม Accord ป้ายโครเมียมติดเลยว่า 2.4 iVTEC นะครับสำหรับที่ใส่เก็บสัมภาระนะครับก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะแล้วก็มียางอะไหล่กับแม่แรงนะครับอยู่ครบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูภายในดีกว่าว่าภายในคันนี้นะครับออปชั่นเต็มขนาดไหนไปดูภายในกันดีกว่าครับอยู่ภายในเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เข้ามาเลยอย่างแรกนะดูครับออปชั่นคันนี้มันจะเยอะมากพวงมาลัย multifunction นะครับ Paddle Shift นะครับสามารถเล่นเกียร์ได้จากหลังพวงมาลัยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับระดับได้ นี่ 1 2นะฮะน่อง ขึ้นลง4แล้วนะครับ หลังบึ้นโอ้โหได้8ทิศทางนะครับอันนี้นะครับหน้าปัดคันนี้นะครับก็จะเป็นแบบคลาสสิกดีคอนโซลกลางคันนี้นะฮะก็จะมีหน้าจอ2หน้าจอนะครับหน้าจอข้างบนสำหรับควบคุมตรงนี้นะฮะมีเนวีเมนูปรับได้จากตรงนี้นะครับเลื่อนแบบจอยสติ๊กตรงนี้เลยนะครับแอร์แยกอิสระนะครับซ้ายขวาควบคุมอุณหภูมิได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับเกียร์นี่บอกเลยครับ Accord คันนี้นะครับเครื่อง 2.4 ขับมันแน่นอนนะฮะกระจกตัดแสงอีกนะฮะโอ้โหออปชั่นนี่คันนี้เยอะมากเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะคันนี้นะครับจะมีซันรูฟด้วยเปิด ได้ด้วยซันรูฟคันนี้นะถือว่าออปชั่นครบสุดๆนะครับสำหรับ Accord คันนี้นะฮะราคาคุ้มค่าแน่นอนนะฮะและเดี๋ยวเราลองไปดูพื้นที่ด้านหลังดีกว่าว่านั่งสบายขนาดไหนนะครับไปดูด้านหลังดีกว่าครับดูดิครับ Accord เนี่ยฮะกว้างจริงๆนะครับภายในนี้นะก็จะเป็นสีเบจสีครีมถือว่าสบายตานะครับดูไม่อึดอัดด้วยดู headroom กับ legroom นี่เหลือๆและที่สำคัญมีแอร์มาให้ด้วยนะฮะเราสามารถเลื่อนปรับเบาะได้นะฮะด้วยมือเราฝั่งนี้นะครับไม่ต้องไปเอื้อมปรับให้คนข้างๆข้างหน้าปรับด้วยนะครับมีม่านนะฮะตรงนี้นะครับดึงมาปิดกันแสงได้อีกมีที่วางแก้วน้ำที่วางมือนะครับไปดูราคาดีกว่านะครับว่าราคาคันนี้เท่าไหร่ครับสำหรับ Honda Accord คันนี้นะฮะราคา 659,000 บาทนะครับผ่อนต่อเดือน 11,000 บาทเท่านั้นนะครับดูคันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะฮะไปดูคันสีขาวของพี่แนนได้เลยนะครับ
มาต่อกันที่คันของแนนบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ Honda Accord 2.0 EL ปี 2012 สีขาว เขาก็เป็นตัวท็อปเหมือนกัน แต่เป็นตัวท็อปในรุ่นของเครื่องยนต์ 2,000 นะคะ คันนี้เขาจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 cc เป็นเครื่องยนต์ iVTEC กระจังหน้าแบบโครเมียมให้เห็นแบบชัดเจนเลย ไฟหน้าเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้มีความสวยงามที่สะดุดตาก็คือเขามีชุดแต่งมาแล้วรอบๆคันล้อของเขานะคะก็จะเป็นล้ออลอยขอบ 17 นิ้วค่ะ แถมยังมีไฟตัดหมอกนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าได้ค่ะ ชมด้านหน้ากันไปแล้ว เดี๋ยวแนนพาไปชมด้านหลังกันบ้างค่ะ นี่ Honda Accord คันนี้นะคะ รูปทรงของเขานะคะ ก็สวยงามเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ดูเท่ดู smart มากๆนะคะ ด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบ 2 ชั้นนะคะ มองเห็นชัดเจนในเวลากลางคืนค่ะ ท่อคู่ที่เห็นตรงนี้นะคะ เป็นท่อที่ตกแต่งมาแล้ว ใครที่ชอบรถยนต์ที่ออกสไตล์มีตกแต่งคันนี้เหมาะมากๆนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้แล้ว 4 จุดนะคะ เวลาเราถอยเข้าจอดเนี่ยก็จะได้สะดวกสบายค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโครเมียมนะคะ บอกชื่อรุ่น Accord ตรงกลางเป็นโลโก้ของแบรนด์ Honda ตรงนี้นะคะเป็นโครเมียมรหัสเครื่องยนต์นะคะ iVTEC ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนั้นนะคะ ก็กว้างขวางค่ะ แม่แรงยางอะไหล่อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆ ก็ยังอยู่ครบอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวแนนพาไปชมออปชั่นฟังก์ชันภายในกันค่ะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ก็ถือว่ากว้างขวางมากๆค่ะ ภายในของเขาจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหรือว่าเป็นเบาะนะคะ เขาก็จะเป็นเบาะหนังสีดำและยังเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าอีกด้วย ในส่วนของฟังก์ชันความบันเทิงอื่นๆนะคะคันนี้เขาก็มี Radio CD MP3 สามารถเชื่อมต่อ AUX แล้วก็เชื่อมต่อ USB ได้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เกียร์ของคันนี้เขาก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เราดูด้านหน้ากันจนครบหมดแล้วเดี๋ยวแนนพาไปชมในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างค่ะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็บอกเลยว่าห้องผู้โดยสารเนี่ยก็กว้างขวางมากค่ะเบาะเป็นเบาะหนังนะคะเขาจะมีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ให้สำหรับผู้โดยสารที่นั่งด้านหลัง เย็นสบายแน่นอนค่ะ บริเวณนี้นะคะ จะเป็นพนักพิงแขนพร้อมกับที่วางแก้วสำหรับวางเครื่องดื่มขณะที่เรากำลังนั่งรถยนต์คันนี้ค่ะ ดูกันจนจบครบถ้วนแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนพาไปชมราคาแล้วก็โปรโมชั่นของคันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับราคาของ Honda Accord 2.0 EL สีขาวคันนี้บ้างนะคะ ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดเลยค่ะ
และทั้ง 2 คันนี้นะฮะมีรับประกันให้ 2 ปีเต็มซ่อมศูนย์นะครับ เครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU นะครับ เรารับประกันให้เต็มๆไปเลยนะครับ ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีเต็มนะครับ
และวันนี้นะคะเราก็มี Promotion ดีๆ ต้อนรับเทศกาลนี้เลยนะคะ เป็น Promotion ฟรีในส่วนของค่าธรรมเนียมค่าจัดโอนไปเลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องเสียแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขในเทศกาลวาเลนไทน์นี้นะคะ และฝากนิดนึงค่ะ ฝากกด Subscribe นะคะ ติดตามเราสองคนนะคะ แนนในตัสแล้วก็ปั๊บชัยเชื้อด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ